ว้าว สัปดาห์นี้มีเซอร์ไพรส์ทำอะไรก็เฮงก็ปัง ชื่อเสียงก็ดูเด่น แล้วก็โด่งดัง อยากบอกดังๆว่าดวงจะปัง ในสัปดาห์นี้ โอ้โห ขอแสดงความยินดีด้วยเลยสำหรับคนที่เลื่อนฟีดไปเจอคลิปนี้ หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่เป็นไปได้เหลือเกินว่า 15-21 กรกฎาคม 2567 นะ ดวงชะตาของคุณนะ จะดูดีดูเด่นเป็นสง่า มีโอกาสเหลือเกินว่าจะมีเซอร์ไพรส์ ขอดูพลังงานเพิ่มเติมสักหน่อยนะว่าไพ่อยากจะสื่อสาร อยากจะบอกอะไรกับคุณกันบ้างนะ ว่าสัปดาห์นี้จะมีเซอร์ไพรส์อะไรดีๆ เกิดขึ้นกับคุณขอดู โอ้โห Congratulations เลยดูเหมือนกับว่า 15-21 กรกฎาคม 2567 สัปดาห์นี้มีโอกาสมีโชคดี มีโอกาสมีโชคลาภ ดวงชะตาดี ดวงชะตาโดดเด่น ดวงชะตาจะได้เป็นคนยิ่งใหญ่ ดวงชะตาจะเฉิดฉายและไฉไลดวงชะตาจะได้เป็นเศรษฐีหน้าใหม่ก็ข่าวนี้ สัปดาห์นี้ดูเหมือนจะมีชื่อเสียงโด่งดังเด่นดังนะ การงานเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าธุรกิจ รุ่งเรืองรุ่งโรจน์ส่งผลให้การเงินหลั่งไหลไหลมาเทมา มีเงินไหลกองมีทองไหลมา โชคลาภนั้นหนาต้องบอกเลยมีโอกาสมีโชคลาภหล่นทับรับทรัพย์ก้อนใหญ่ ใครเล่านายอยู่ในทุกนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะ เพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะ ยินดีด้วยนะ